In your position. Set.
อันนี้เรามีเวอร์ชันพิเศษมาให้ทุกคนฟังค่ะ เมื่อกี้ฝึกซ้อมกันมาใช่ไหมวี
ใช่ฮะ
มาค่ะเวอร์ชันแรกนะคะ เป็นเวอร์ชันธรรมดาค่ะ มาตะอานาตะโนะ
โคโตะ考えてた
ส่วนเวอร์ชันที่สองนะคะ จะเป็นเวอร์ชันแบบแมนแมน
อ่าค่ะ
มาตะอานาตะโนะ
โคโตะ考えてた
ส่วนเวอร์ชันที่สามนะคะจะเวอร์ชันแบบน่ารัก มาตะอานาตะโนะ
ことを考えてた。
วิริยาวิริยา วิริยา
อย่าไปว่าน้องดิเฮ้ย โคตรสวย
มันเรียกพี่จูเน่พี่จูพี่จูหรืออะไรมันเรียกพี่จูเปล่าวะ มันเรียก เออเรียกพี่จูหรือว่าพี่จูเน่อะไรประมาณเนี้ย แล้ว อยู่ดีมันก็เรียกเน่ว่าอะไรรู้ไหมเฮ้ยจูเน่ <laughs> เฮ้ยจูเน่อย่างเงี้ย เน่ก็แบบฮะ แบบแรกแบบฮะ แบบเออ เดี๋ยวนะอะไรนะอะไรนะเพื่อนวีอะไรนะจ๊ะ <laughs> ยังร้องมาจนถึงทุกวันนี้อ่ะตลกอ่ะไอ้วีแบบ <laughs> วีแบบ จูเน่ <laughs> เฮ้ยจูเน่ <laughs> ตลกมากอะแบบเออตลกอะน้องแบบ <laughs> แต่มันก็แบบเออดูเป็น feel แบบคนละ feel เลยนะพอมันเรียกเน่ว่าแบบจูเน่เฉยๆอะไรเงี้ย เออก็รู้สึกว่าเออเป็นเพื่อนกันจ้าโอเคจ้า
หนูก็หันไปเห็นป้ายที่มีพี่มายูพี่จูเน่แล้วก็หนูใช่ไหมแล้วหนู <laughs> คือไม่รู้จังหวะนั้นมันคิดอะไรอยู่แล้วหนูแบบก็แบบหันไปจูเน่ป้ายเรา คือหนูไปเรียกเขาว่าพี่หนูแบบจูเน่ป้ายเราแล้วแบบหนูหันไป อ้าวตายแล้วลืมเรียกพี่พี่จูเน่หันมาว่า ใครเพื่อน นี่เพื่อนเหรอหนูก็ ขอโทษไม่รู้มันหลุดออกไปเองว่าแบบว่าหรือแบบอยู่ดีก็มาหันไปว่า จูเน่ป้ายเราอย่างเงี้ย
หนูก็เคยเรียกพี่วีว่าไอวีนะ ตอนนั้นพี่วีจะปิดวิกวิกใส่
ไอวี เรื่องพี่จูเน่บอกว่าเออเดี๋ยวนี้ไม่เคารพกันแล้วนะอะไรเงี้ย หนูเปล่า
Amazing.
พร้อมหรือยังคะกล้อง พร้อมแล้วค่ะ
One two three
อุ้ยข้าวตก
ตอนนี้คือยังเหลืออาพี่เลยนาฬิกาบอก10 โมงเช้าอยู่ในปาร์ตี้เลยแต่เจอเธอแล้วปัจจุบันไม่เอาแล้วนะที่เคยจากเป็นเสือมาอยู่ดีๆพี่กลายเป็นบาร์บี้เลย
ฮะ ปากเหม็น ปากเหม็น หมูทอด
ไอ้บ้า หมูทอดหมูทอดหมูทอดมา
หายาอมด้วยอะไรวะ วี ตายไหมล่ะตายไหมล่ะ
พ่นใส่เน่พ่นใส่เน่
วีวี วีวี มาตาขอพอนะ
ไม่ห้ามดับนะ
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。